โหน่งๆทุกคน ใครชอบแบบโหน่งๆหน่อยๆนะ อร่อยเลย แต่ที่ทีเด็ดของเรา เบิ่งบักแตงคอย ตำแตงก็จะ อันนี้ตำพริก เอ่อ มะเขือเทศกับมะนาวลงไปแล้ว ทีนี้เราจะใส่ ปลาร้าสิจ๊ะ ปลาร้าแม่เหรียญนะคะ นี่ใหม่แกะกล่องกันไปเลย แม่เหรียญของแซ่บ แม่เหรียญฝาขาวของแซ่บ คน เดี๋ยวนะ ตาค่อยมองบ่เห็น อืม เขย่าเขาสักนิดสักหน่อย โคเลโคเลโคเรโคเร อืม บัง มาเด้อ ใครจะกินตำแตงด้วยกัน รวบ จัดไปหนึ่งกระบวย นะ จัดไปหนึ่งกระบวย ตอนนี้มะนาวมะเขือเทศ ผงนัวลงไปบ้างแล้ว อือหือ ได้กลิ่น กลิ่นปลาร้าแบบ โหน่งๆทุกคน ใครชอบแบบโหน่งๆหน่อยๆนะ อร่อยเลย แต่ที่ทีเด็ดของเรา เบิ่งบักแตงคอย <laughs> บักแตงค่อยปลูกเองเด้นี่นะ เดี๋ยวมาดูกัน ดูสิมันจะเป็นอย่างไร ค่อยว่ามันยังตำได้อยู่เด้ มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ชัวชัวชัว อู้ยแซ่บคือเก่าละนี่ กินได้กินได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร นี่ พรับพรับพรับ พรับพรับพรับ ลูกใหญ่มาก พอยัง กินผู้เดียว พอยัง ดูลูกหนึ่งกินได้สามรอบนู่นแหละ พอแล้วมั้ง พอแล้วนะ ชูรัวชูรัวโคเลโคเล อืม นี่ อ่า แต่เรายังไม่จบนะจ๊ะ เราวันนี้เราจะใส่กุ้งสดนะจ๊ะ กุ้งลายเสือจ้า อืม กุ้งสด ตามด้วยข้าวปุ้น เอาข้าวปุ้นใส่ลงไปเป็นซั่วแตงเนาะ ข้าวปุ้นต้มเมื่อกี้ ขนมจีนแห้ง เส้นยาวเหนียวดีนะ ยี่ห้อนี้ ฮะ ประมาณนี้แหละจ้ะ ซั่วแตง ซั่วแตงกุ้งสด วับ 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 อือหือ เลิศ อืม เสร็จ เดี๋ยวใส่จานกัน มา เดี๋ยวเราเทใส่จานกัน เป็นยังไง เป็นยังไง เลิศไหม เลิศไหม แซ่บแน่นอนบอกเลย นี่ แซ่บแน่นอน มีแม่เหรียญแล้วไม่ต้องกลัว แซ่บแน่นอนจ้ะ อือหือ มาจ้า มากินด้วยกันเด้อ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว